สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านที่น่ารักด้วยละกันนะครับผมก็ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Farming Simulator นะครับอ่ะคลิปนี้นะครับผมเรามีภารกิจถมที่ร้อยรถนะครับผมนี่เลยเดี๋ยววันนี้จะใช้เป็น เอส เค สองร้อยสิบนะฮะ แอล ซี เป็นรถแมคโครใหญ่เลยนะเพราะว่าวันนี้เราออกงานใหญ่นะฮะเป็นรถแมคโครช่างต้นนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้นะครับเราจะย้ายไปลงบ่อแล้วก็ใช้หกล้อในการขนดินนะอ่าถมที่ประมาณร้อยรถนี่แหละนะครับผมคลิปนี้เราก็มากับคุณน้อยเกมนะฮะแล้วก็เขาก็มากับโดมิเนเตอร์สุดหล่อสุดเท่นะอ่าคลิปนี้เราก็จะขับแมคโครแล้วก็รถดำด้วยนะแต่ว่ารถดำเรานะครับ standby อยู่ที่หน้างานเรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราเดินทางไปที่หน้างานเลยดีกว่านะครับผมเอาละครับพลทหารน้อยเกมพร้อมหรือยังครับผม
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้ว
วันนี้จะพาไปจกดินนะฮะวันนี้ ไป
เอ้ย
นี่นี่นี่มาแล้วครับผมบรรเลงเพลงเศร้ามาแล้วนะฮะ
เอ้ย นิดนิดหน่อยหน่อยนิดนิดหน่อยหน่อย
นิดๆหน่อยๆก็เอานะครับนิดๆหน่อยๆก็เอานะฮะ ขอให้มีครับขอให้มี
ใช่
<laughs> โอ้โห
ต้องมีอะเขา ไป
มาวันนี้เราแบบจริงๆเราต้องใช้แบบหัวลากขนนะไอ้รถแมคโครใหญ่ๆแบบเนี้ย แต่เราแบบมันขนใก่ล้ๆไงก็เลยแบบใช้ไอ้สามหกนะฮะในการขนย้าย
ใช บทมาก็พอเอาบทมาก่อน
นี่เลย <laughs> ชิบหายแล้วเลยทางเลี้ยว เดี๋ยวเราเลี้ยวทางนี้นะมันขนใกล้ๆนะวันนี้ แมคโครใหญ่มากเลย
เราก็ต้องถอยนะผมใช่ครับผมใหญ่มากใหญ่จนล้นนะพี่
ใช่ล้นมากเลยอ่ะ
<laughs>
เดี๋ยวแป๊บนึง
เออความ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 โอ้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 
<laughs> มันโยกเยกนิดหน่อยครับมันโยกเยกนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรครับเราเอาอยู่ อ่าโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวความมันก็แย่หรอก
ดูดิ ดูดิใหญ่มากเลยนะครับผมดูล้อมันแบบล้นสิบล้อเรามาเลยอ่ะล้นเทรลเลอร์เรามาเยอะเลยอ่ะ
ไปครับไป
โอ้โหดู
เตอเตอ เตอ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 
เทรลเลอร์คันนี้ก็ขายนะครับผมคันนี้ช่วงล่างดีนะฮะช่วงนี้เอ้ยไม่ใช่ช่วงนี้ดิอะไรวะ <laughs> คันนี้นะครับผม
ไปแล้ว
เออรั่วไปแล้ว คันนี้ช่วงล่างดีนะฮะทำช่วงล่างมาใหม่ ช่วงล่างแบบแข็งมากนะครับผมขนแมคโครคันใหญ่ๆนี่ไม่มีคว่ำนะ
เอ้ยขุดตรงนี้นี่เองนะทุกคนนะ
ใช่ครับเป็นบ่อแบบบ่อใหญ่อยู่นะ โอเค
ไป
นี่เลยครับผมปล่อยไหลเลยนะฮะ วัดดวงเอานะครับผม <laughs> ทำงานแบบต้องขึ้นอยู่กับดวง
ลงบ่อลงบ่อ แมคโครรอแมคโครเอาแมคโครลงนะทุกคนนะ หาที่อยู่ของเราอ่ะนะ
นี่เลยเดี๋ยวเราจอดตรงนี้ อ่าโอเควันนี้เรารับสองหน้าที่เลย ไปไปไปเดี๋ยวย้ายไมโครเอ้ยไม่ใช่ย้ายไอ้รถดัมออกก่อน ตอนนี้มากับเมกาสีเหลืองนะครับ เทเลอร์ก็สีเหลือง
ย้ายไปตรงไหนพี่
รถดัมก็สีเหลืองนี่ไงไอ้เกมมาจอดตรงนี้ก็ได้เนี่ยจอดเรียงกันเดี๋ยวจะได้ตักใส่ทีเดียว
พี่ไม้ พี่ไม้สายเหลืองนะทุกคนนะ
ใช่ครับผมติดมาจากพี่น้อยเกมนั่นแหละนะฮะ
<laughs>
ติดมาจากคุณน้อยเกมไง
ป่า ป่าไม้สายเหลืองครับผม <laughs> ระดับระดับพี่ไม้นี่ต้องเรียกป่านะทุกคนนะ
มาครับผม นี่เลย เออ <laughs> โอเคไป
บางปามก็ติดเรียนนะผมช่วงนี้ต้องทำตอนเย็นนะถ้าอยากเจอบางปามแต่ตอนเย็นไม่ว่าง <laughs>
เออชิบหายแล้วเกม โอ้ย
เอาได้
ยกล้ออ่ะบอกเลยโอ้โอ้เด้ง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 มีเด้งครับผมมีเด้งเอาลงไงวะเนี่ยเราเอาลงไม่ค่อยเก่งซะเลยดิ ดูเหมือนเสียปานนะ
เดินหน้าพี่เดินเดินถอยหลัง
มันต้องค้ำก่อนหรือเปล่าเหมือนจะคว่ำนะ ไม่คว่ำหรอก
ให้ผมเชื่อลงไหมพี่
อ่าเบาเด้อเบา
นั่นแหละ
อ่ามันต้องเอาลงแบบนี้โอเคแล้วก็ไปค้ำรถเทเลอร์นะฮะ มาดูรถเทเลอร์ยกล้อแล้ว
หน้าเทรลเลอร์ต้องยกพี่หน้าเทรลเลอร์ต้องยกเพื่อความสมจริงพี่
อ่าได้เลยครับผมได้เลย นี่ เดี๋ยวค้ำก่อนเดี๋ยวค้ำก่อน ค้ำลงค้ำลง โอเค
ไม่พี่พี่ต้องไปค้ำข้างๆนี่
เอาเหรอ
อ่า
ไม่รู้ดิพี่ค้ำเทเลอร์ไปแล้ว
นี่ก็ได้นี่ก็ได้ นี่ก็ได้อ่า
เอาเราเราขับไม่ค่อยเก่งเนาะ
เอาลงเอาลงให้ได้แล้วได้ละ
เออ โอเคสวยงาม เราขับแมคโครแบบไม่ค่อยเก่งนะทุกคนนะก็ เดี๋ยวว่ากัน
ไปครับ
มือสมังเราแบบไม่ได้มาด้วยไงมือสมัง
ใช่มือฉมังเขาติดเรียนนะช่วงนี้
ได้ครับผม
แล้วเราต้องไปเทตรงไหนเนี่ยพี่
เออเดี๋ยวพี่พาไปเดี๋ยวไปพร้อมกัน
อาจักไปจ้าไป
มันมืดอ่ะเดี๋ยวเปิดไฟก่อนขับภายในแล้วมันมืดมากเลย เออกดตัวไหนวะตัว X อ๋อนี่ไงตัว X ให้มันแบบขุดดินง่ายนะทุกคนนะคันนี้ช่างต้นเขาก็ขายอยู่นะเอาไปหาช่างต้นได้ครับ นี่
นะครับขายราคาถูกมากครับผม
ใช่ครับผม
ก็ กันเองก็สองพันนะครับหยอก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 
โอ้โห ตายแล้ว
สี่ร้อยใช่ไหมพี่คันนี้สองหรือสามร้อยสี่ร้อยนะ
หลักร้อยนี่แหละน่าจะหลักร้อยแหละนะ เอ้
อ่าเรื่อยๆเรื่อย
ยโอเคครับ เดี๋ยวทำทางขึ้นก่อนเดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านบนนะทุกคนนะ นี่เลยเราจะขึ้นไปแบบนี้เลยครับนี่ อือ
ๆขึ้นไม่ไหว ขึ้นไม่ไหว
อาชิบหายแล้ว อือไหววะเนี่ย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเออแมคโครจะหงายหลัง เอ้ยนี่เห็นไหมเราเซียนอยู่บอกแล้ว
โอ้โห เออล่วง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 จะล่วง
ชิบหายแล้ว
พี่ดูท่าคนขับเลยเหยียบตึงเนี่ยตีน่ะกลัวล่วง
<laughs> แล้วก็ เออ
เอ้ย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 
เออ
เอ้ยเอ้ยโย่เอ้ยเอ้ย what's up what's up bro
เออโอเคเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะล่วงไปอีกทางหนึ่งแล้ว
ไอ้คุณเลยคุณต่อเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่หันหันรถใหม่ก่อน เออ โอเค อ่าประมาณนี้ต้องผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึงนะฮะ เราขับไม่ค่อยเก่งนะแมคโครนะ โอเค เราอยู่อยู่ด้านบนนะทุกคน นี่แล้วเราแล้วก็เราจะขับภายในนะ โอเค ไปครับขุดกันต่อเลย นี่เป็นไงเออเห็นไหมใส่ง่ายกว่ากันเห็นไหม
ต่อเลย ไปเรื่อยครับเรื่อย
เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งครับเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่ง เดี๋ยวผมตากให้แบบ
ๆโอเคครับ
ด่วนจีเลยอ่ะ
ตากให้แบบดิจิตอล
สวิงเลยด้วย อะไรนะ ดิจิตอลมาเหมือนไอ้ปาล์มอีกแล้วเมื่อวาน เทไม่ลงแล้วอ๋อมันเต็มแล้วนี่หว่า มาครับใส่โดมิเนเตอร์บ้างครับ โอ้มือขับแมคโครไม่มานี่คือแบบยังไงไม่รู้อะ
<laughs>
เราไม่ค่อยแบบ
ขับยากครับผม
ไหนวะทำไมมันเทไม่ลงสักทีวะ <laughs>
ไม่ลงไม่ถึงดำหรือเปล่าพี่
เออ อ่านี่ครับ อืมขุดดินครับขุดดิน สวิงเลยโอ้สวิงไวมากเลย อ่าโอเค
พูดเรื่อย
เลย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  เลยตลอดเลยเราไม่ได้ขับนานแล้วก็เราไม่ค่อยชินด้วยนะ เต็มยังนี่ทำไมเหมือนดินไม่ขึ้นเลย เหมือนดินไม่ขึ้นเลยเกม
ๆทำไมพี่
มันขึ้นให้ไหมน่ะ โอ้ดินขึ้นช้ามากเลยคันนี้ สุดยอด
ขึ้นไหมน่ะ
มันใส่ดินเยอะไงไอ้รถดำคันนั้น
เออ ตายแล้วทหารใหม่ เออ
เออฐานใหม่นี่เขาชินกับคันนี้ไงทุกคนเขาชินกับคันนี้
เออ
ไอ้คำว่าอะไรนะทหารใหม่อะไรเงี้ย <laughs>
เออ ตายแล้วทหารใหม่ทหารใหม่เลือกการปฏิบัติเองนะทหารใหม่
เออ
เออ
ทหารน้อยเกมนะทุกคนนะอันนี้เป็นเอ่อรั่วของชาตินะครับผมรั่วของชาติมาร่วมคลิป
เฮ้ย หา
อ๋อรั้วรั้วรั้วพูดผิดรั้วรั้ว
รั่ว รั่วของชายที่ผมอะไรเลยงงเลยอะ
<laughs> เออ เอารั้วรั้วของชาติไง
ผมนี่งงแตกเลยอะ
โอเกมไม่เต็มสักทีเลยว่ะทำไมมันใส่เยอะจังคันนี้
ใกล้แล้วพี่ใกล้ละแล้วผมใส่เยอะ
โอ้เยอะเกิน
ธรรมดาพี่ธรรมดา
เดี๋ยวใส่ให้รถเดี๋ยวใส่รถเอ่อให้รถพลทหารก่อนเต็มแล้วเต็มแล้ว
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ไปไป
เอ้
อ๋อนิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อยก็เอาครับนิดหน่อย
ย ใช่ครับนิดหน่อยนิดหน่อยก็เอาละไม่เป็นไรนิดหน่อย
<laughs> ไปครับ
ฟิล์มนี่ฟ้าเลยนะด้วยนะฟิล์มรถนี่
นี่เลย ของเรามีแต่สติกเกอร์นะติดเต็มหมดเลย
สีฟ้าสบายตาผมเออ
เลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวขวาครับ
ไป
อ่า แล้วก็เลี้ยวซ้ายครับผม
ไปครับไป
ไปถมตรงไหนแล้ววะลืมแล้ว แถวๆนี้หรือเปล่า เออตรงไหนวะอ๋อนี่ไง
คนหางานเองก็ลืมเองนะทุกคนนะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่นี่นี่เดี๋ยวเราถมต่อจากตรงเนี้ย ถมที่ไงถมที่ร้อยรถนี่
อ๋อปรับมาเท่าๆกันใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ใช่ น่าถมประมาณร้อยรถนะครับกว่าจะเต็มนะ มากกว่านั้นอีก ไม่มีรถดันเลย
เขาสร้างบ้านแล้วอยู่ถมนา
เทเทก่อนแล้วกันครับเทก่อน เทก่อนเดี๋ยวเอารถดัน
เอ้ยร่วง
อ๋อจะถอยไปไหนน่ะ
นี่ถอยขึ้นมามันลงไปแล้วไปด้านหลังเลยมันไปด้านหลัง
โอเค ไป
ติดครับติด
อ่า หาแล้ว
ติด
โอ้ไม่เสียเลยอ่ะทหารใหม่ไม่เสียเลยอ่ะ
ติดติดติด
<laughs> โอ้ตายตาย รถทหารใหม่ติดแล้วล่าสุดลงมาลากนะทุกคนนะ
อ่าจริงดีว่ะ เออนี่นี่รถแรงครับรถแรงไปครับไปไป
นี่ โอ้รถทหารใหม่อะไม่ใช่รถเลง
ไปคนละดำครับผม
<laughs> ใช่ไหม ไปไป มีรถอะไรดันบ้างวะเนี่ยรถแท็กเตอร์เดี๋ยวเราเอารถแท็กเตอร์ดัน
ไป ไม่มี มีแต่แท็กเตอร์
ที่พี่เอาแท็กเตอร์ดันเดี๋ยวเก็บไปก่อนเลย
อ๋อค้าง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 
ผมซื้อรถครับผม
เออผมตามรอยเดิมแล้วทุกคนนะ
ว่าจะให้ ว่าจะให้พี่น้อยเกมดันนะ เกมจะมาดันไหมเดี๋ยวพี่เดี๋ยวขับรถไปจอดให้พี่อ่ะ
เออ ได้ได้พี่ได้ได้ได้เดี๋ยวผมไปด้านไหน
มามามาเดี๋ยวผมรู้ไงคุณไม่มีอะไรทำไง
ไม่มีอะไรทำอยู่แล้วร้อยเปอร์เซ็นต์นี่
อ่า ใช่ใช่
เฮ้ยรถดิฟรถดิฟ ไปครับ
เหมือนเห็นรอยอะไรวะรอยรถใครวะเนี่ย
ตายแล้วตายแล้วฐานใหม่
อยู่ไหนวะ
ไป
ทหารใหม่ไปไม่รอเลยอ่ะ
นี่
เงยหลุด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  โอ้เขาไปนู่นแล้วเขามาอย่างไวเลย
ผมไปขับแท็กเตอร์นะทุกคนนะ
เราถมกี่วันเนี่ยกว่าจะครบไอ้ร้อยรถนี่
ไม่รู้ว่าพี่ผมน่าจะเข้ากรมก่อนนะ
เออ <laughs> โอ้รั่วเลยเจอคำนี้
ผมเข้ากรมผมน่าจะเข้ากรมก่อนนะกว่ากว่าจะเสร็จก็น่าจะเข้ากรมก่อนนะทุกคนนะ
เอาล่ะ ตายแล้วทหารใหม่เข้ากรมก่อนเลยอ่ะถมดินถมดินไม่เสร็จอ่ะ อ่าโอเค
ไปเอ้ยติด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 
ชิบหายแล้ว
นี่ดินแข็งจัดเลยแท็กเตอร์ดันไม่ไปเลยพี่
ใช่เหรอมันไม่ได้อันนี้ไง ไม่ได้ลบเหลี่ยมลืมไปเดี๋ยวใส่รถเกมก่อนดีกว่ารถเกมใส่เยอะมากเลย เดี๋ยวรถคุณในเกมต้องเจอแบบผมนี่
อ๋อรถแท็กเตอร์พี่รถแท็กเตอร์กระโดดรถแท็กเตอร์กระโดด
อ้าว
บักดีดรถขึ้นเลยพี่อย่างนี้เลย
เออ เป็นไรอ่ะ
มันบัก รถผมดีดขึ้นฟ้าเลยแท็กเตอร์ดีดขึ้นฟ้าเลยอะ
เอาชิบหายแล้ว <laughs> พี่นะเกมน่าเจอเจ้าที่แรงนะทุกคนนะ
กำลังขับ กำลังขับกลับที่เดิมมาทุกคนนะ
<laughs> เออเดี๋ยวเราใส่รถเราต่อ
โดนแล้วแบบเนี้ยโดนแล้ว
อืมเดี๋ยวใส่รถเราครับรถเราใส่เต็มเร็วนะฮะ
ตายแล้วทหารใหม่
อืมทหารใหม่ทหารใหม่ขับรถลอยฟ้าเมื่อกี้นี่
ไม่ไหวเลย เนาะพี่เนาะ
ทหารใหม่ ทหารใหม่ทำอะไรครับเมื่อกี้นี่
ไม่ไหวเลยเนาะทหารใหม่
<laughs> เออ ตายแล้วทหารใหม่ โอเค เตรียมแล้วเกม ไป ไปแล้วเด้อไปแล้วเด้อ
ครับผม
กำลังไปครับ
เดี๋ยวผมไปเข้ารถดัมก่อน เทดัมสุดท้าย ไป ไปครับไปครับ
วันนี้มาสีเขียวพรุ่งนี้น่าจะเป็นสีขาวเลยนะสีสุดท้ายแล้ว เออ <laughs> มีอยู่ห้าคันนะ
เฮ้ย เอาทุกสี เอาทุกสีไอ้
ใช่ พื้นที่เต็มนี่เต็มกับรถดำนะไม่ใช่เต็มกับอะไรนะหลายสี
ต้องอัพคอมมาแหละพี่จังหวะเนี้ย
โอ้ไม่มีตังค์ดิต้องยืมเงินพลทหารแล้วแหละ
หนึ่งเทส หนึ่งเทส หนึ่งเทสสองพันกว่าบาทเองพี่
ว่า
ไม่ที่พันจิกกัน
ไม่มีตังค์ช่วงนี้ได้ตังค์น้อย
สองพันที่ ผมก็โอ้โหเจ้าพี่ตังค์น้อยผมไม่ล่อยหลอเลยเหรอพี่
<laughs>
<laughs> ตายตายตาย
นี่
มาครับ เมื่อกี้รถดีดดิรถดีดขึ้นฟ้าเลยอะ
รถดีด
รถโดดคนดีดดิ
ใช่ครับคนน่าจะดีดกว่ารถนะ อ่านี่ครับประเทศธรรมดาโลกไม่จำนะทุกคนนะ <laughs> เออ
เออ ไอ้วะ help me
เรามาทำอะไรครับนั่น
help me please
เออ <laughs> ตายแล้วแต่ละวันแต่ละวี่แล้วทุกคนนะ เออแต่ละวันแต่ละวี่อันนี้เราน่าจะถมไม่เสร็จนะพี่น้อยเกมน่าจะได้เข้ากรมก่อนนะทุกคนนะ
เออ
น้อยเกมน่าจะได้เข้ากรมก่อนเสร็จอะดูทรงแล้ว
กับหน่วยกับทหารนะครับกับค่ายครับกับค่าย
ใช่ครับผมกลับไปเป็นรั่วของชาติต่อไปครับ
รั่วของชาติ
<laughs>
รั่ว ตอนฝึกก็รั่วอยู่แล้วรั่วกันทั้งหมดหมดตี้แหละ
เออ
หวานคือสุวานอนพี่ตอนช่วงฝึกงานนะแรกๆอ่ะมันไม่มีมือถือเล่นไง
อ่า
ไม่รู้ทำอะไรกัน
ต้องหาอะไรต้องหาอะไรคลายเครียดไง
พี่เคยเห็นคลิปที่เขาแทงสนุกไหมพี่คลิปอ่ะนั่นแหละของผมก็ทำกันแบบนั้นแหละ
อ่า เอา
รั่วเลยอะพี่มันไม่มีอะไรทำจริงๆนะตอนตอนนั้นอ่ะ
<laughs> โอ้ตายตาย
ครับถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
อ่าโอเค
ดุดันไม่เกรงใจใคร
ไป เดี๋ยวเราไปคลิปกันดีกว่านะครับผมเดี๋ยวว่าเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ